สไตล์บอลคืออะไร ทำคลิปบอกหน่อย ไม่ยากครับ ไอ้สัตว์ ตึงตึงตึงมีเรื่องแล้ว โย่ สวัสดีครับพี่น้องผมแจ็คแบ็คโฮ สไตล์บอลก็คืออย่างนักเกีย รู้เลยว่าใคร ใช่ไหมแมนซิตี้ ทีมชาติญี่ปุ่น ทีมชาติเวียดนาม ทีมชาติเกาหลีใต้ ลิเวอร์พูล บาร์เซโลนายุคเป๊ป ลียงลงเป็นยิง หมดยังวะ เมืองทอง ยุคยอกค่า บุรีรัมย์ยุค5แชมป์ บางกอกกล๊าสยุคแชมป์ไทยลีกครั้งแรก เด่นเด่น ทีมชาติกรีซชุดแชมป์ยูโรทีมชาติสเปนทีมชาติบราซิล วิมเบิลดันใครทันวะวิมเบิลดันทันไหมฉายาจอมโหดวิมเบิลดัน ประมาณนี้ครับสไตล์บอลคือสิ่งที่เราไม่ต้องมานั่งอธิบายอย่างเช่นคลิปเนี้ยที่พี่ตอบน้องอ่ะ พี่แทบจะไม่ต้องพูดอะไรให้เป็นสาระเลย เห็นนะนี่แหละคือสไตล์ ไม่เกี่ยวกับบอลด้วยนะเกี่ยวกับทุกอย่างในโลกนี้นี่คือคำว่าสไตล์ นี่คือคำอธิบายทั้งหมด สวัสดีครับ